ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดติดตามแฟนเพจและองค์การ X2 ด้วยนะครับ จะบอกข่าวสารหรือว่าใครอยากทำคลิปด้วยอะไรด้วยก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มา ส่งข้อความมาหาได้เลยนะครับ ไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับ
โอเคครับท่านผู้ชมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเหมือนเดิม เอินเอ็มอี แล้ววันนี้เราจะมาแจก โค้ดอีกเช่นเคยนะทุกคนที่สามารถนำไปใส่ได้ทุกคน และผมก็ไม่ได้หลอกเหมือนกับ คนอื่นด้วยนะครับ โอเคไหมทุกคน
Okay.
เราจะมารีวิว นี่ก่อนเลย มาใหม่ทุกคนเป็น นี่มีชุดผู้หญิงด้วยนะทุกคนนะ เป็น ใส่แคลรี่น่าจะ เฟี้ยวนะทุกคน จะเป็นการทอยลูกเต๋า และนี่คือ เช็คอินนะทุกคน มารับได้เลย นะ แล้วก็นี่ คอมโบอะไรก็ไม่รู้ นี่ทุกคนมันจะเป็นให้ทอยลูกเต๋านะครับ ใครที่อยากมาเล่นก็มาเล่นได้เลยนะครับ นะ กิจกรรมดีๆไม่ได้มีบ่อยๆ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อุ้ย นี่ อันนี้ เล่นให้ครบที่มันมีให้บอกนะครับ ล็อกอินเล่นเกม1ครั้ง 3 ครั้ง 5 ครั้ง จนถึง รับบัตรถึง 20 จะได้นี่เลย ระเบิด จะกินระเบิดนะทุกคน แล้วก็ในร้านค้ามีอะไรไหมทุกคน อ๋อ ในร้านค้าก็มีนี่ ไอบอสใหม่นะทุกคน แล้วก็มีปืนเข้ามาใหม่อีกแล้วทุกคน นี่ เดี๋ยว คือ นี่เลยพีก็10ไม่ใช่พีก็10 MPC สูตรแบบ Evolve นะทุกคน Evolve นะ ใครสนใจก็ ไปเบิร์ดกันเลยนะทุกคนนะ ไปลองกันเลย แล้วก็มีนี่ วัน วาเลนไทน์นะทุกคน ผมบอกเลยว่าคาตานะโคตรเฟี้ยวนะทุกคน แล้วก็ชุดผู้หญิงนี่โคตรเบลิ่ม ดูดิ โอ้โห อะไรวะ อะไรเบลิ่ม หมายถึงขานะทุกคน ขา มาทุกคนเริ่มกันเลย อย่างแรกทุกคนเข้าไปที่ เหมือนเดิมนะครับ ประกาศ แล้วก็ไปที่แลกไอเทมโค้ด กดเข้าไป
Okay.
นะทุกคน แล้วมันก็จะมีให้ล็อกอินกับเฟซ ทุกคนก็ล็อกอินเข้าไปเลย ล็อกอิน ล็อกอิน โอเค ทุกคนล็อกอินเสร็จแล้วก็เข้ามาที่ก็กรอกรหัสเพื่อรับของรางวัล ก็แบบเดิม มาลอง
ใส่ตามผมเลยนะครับ NJ P D L G R Y F 8 K T X C N H
โอเคครับทุกคนเมื่อเรา ทำการกรอกแล้วก็กดใช้งานรหัส ตกลง โอเคครับ แสดงความยินดีด้วย การเจอเซ็กก็คือโชว์ไปเช้าไปโอเคทุกคนนะ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ แต่งตัวแล้วก็มีกล่องนี่ก็เหมือนเดิมทุกคน สกินเหมือนเดิมอ่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทุกคน ไม่เฟียวไม่เวอร์เลย โอเคครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สู่ 800 Subscriber นะคนเจอกันคลิปใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย